สารนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 วันได้ตระหนักถึงความสำคัญของตน ทั้งในเรื่องของสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติตนเป็นคนดี เชื่อฟังบิดามารดาผู้ปกครอง อยู่ในกฎระเบียบวินัย รู้จักการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม รู้จักการแบ่งปัน รู้รักสามัคคี รู้จักคิด รักตนเอง รักครอบครัว และรักประเทศชาติ ตลอดจนยึดมั่นเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปี 2556 ดิฉันขอมอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติว่า รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน เด็กและเยาวชนล้วนมีอิสระทางความคิดนะครับ ที่ครูได้อ่านไปเมื่อสักครู่นั้นเป็นสารที่พระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มอบให้แก่เด็กๆทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับ รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนจึงกำหนดให้นะวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งวันนี้นะวันเด็กแห่งชาตินั้นตรงกับวันเสาร์ที่ 12 มกราคม 2556 แต่เนื่องด้วยนะครับโรงเรียนนะได้คิดและตระหนักดีว่าคือการที่นะจะจัดกิจกรรมให้นักเรียนเรานั้น เราควรจะจัดในวันศุกร์เนื่องจากในวันเสาร์ที่ 12 นั้น สถานที่ราชการหน่วยงานมากมายทั้งจังหวัดนครปฐมทั่วประเทศนั้น เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ไปรับประสบการณ์นะจากหน่วยงานมากมายนะนักเรียนก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่ไปครอบครัวเพื่อจะไปเรียนรู้ประสบการณ์ อย่างเช่นกรมสัตว์ทหารบกก็จะกิจกรรมวันเด็ก นะสนามบินกำแพงแสนหรือหน่วยงานราชการอื่นๆอีกมากมายที่จะให้ประสบการณ์นักเรียนมากมายนะครับแม้กระทั่งองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับแต่ละตำบลก็จะจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน นะครับโรงเรียนก็จึงถือโอกาสเอาวันนี้ นะครับเป็นการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนของนักเรียนโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าทุกคน ซึ่งวันนี้โรงเรียนได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จาก นะครับ ผู้ปกครองนักเรียนจากคณะครูและบุคลากรและจากผู้มีเกียรติมากมายที่ได้สนับสนุนให้ของขวัญรางวัล นะครับให้นักเรียนได้รับกันมากมายซึ่งนโยบายของครูปีนี้ นะครูได้บอกฝ่ายจัดของขวัญรางวัลว่าเด็ก นักเรียนเราทุกคนหรือเด็กที่มาร่วมงานทุกคนกลับบ้านจะต้องมีถุงของขวัญ1ถุงในถุงนั้นต้องมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า50 บาท ซึ่งเป็นนโยบายที่ครูมอบให้กับ ฝ่ายจัด ของขวัญไว้ นะครับซึ่งปีนี้เราได้ รับการบริจาคมากนะครับนั้นเราจะซื้อของนักเรียนมาก นะครับ คนละ50 บาทนักเรียน400 คนก็ประมาณ 20,000 กว่า นะครับคือของที่นักเรียนได้กลับบ้านนะได้กลับบ้านประมาณอย่างน้อยคนละ50 บาทในถุงนั้นซึ่งอันนี้เป็นนโยบายที่ครูให้ไว้ชัดเจนว่าทุกคนจะต้องของขวัญมูลค่ารวมกันแล้ว ในถุงนั้นต้องไม่ต่ำกว่า50 บาทนะครับส่วน ขณะที่นักเรียนมีกิจกรรมจากกิจกรรมนั้นก็อาจจะได้รับของขวัญจากการแข่งเล่นเกมนักเรียนจะได้รับทานอาหารที่มี ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคมาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นขนมอะไรอีกมากมาย นั้นเนื่องในโอกาสวันเด็กปีนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคน ได้กินได้เล่น ได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานนะครับขอให้นักเรียนทุกคนนั้นได้เข้าร่วมกิจกรรมที่คุณครูจัดให้และขอให้นักเรียนมีความสุขทุกคนขอบคุณมากครับ
แยกชายหญิงชักเขย่อทีมละ15 คนชายหญิงนะคะ ชักเชโปรดัก สีแดง ทั้งทีมเลย สีแดงหมดแรงแล้วค่ะสีแดงหมดแรง สิ่งของ 9,500 บาท ร้านค้าจากโรงเรียนบริษัททูเลสซัก ของรางวัลในภาคบ่ายนั้นเราจะจัดให้กับ โรงเรียนวัดลาดประเขาคนละหนึ่งถุงนะคะท่านผู้อำนวยการท่านได้ให้นโยบายว่าเด็กทุกคนจะมีของมูลค่าไม่ต่ำกว่า50 บาททุกคน นะคะท่านมอบนโยบายให้กับคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญผู้ปกครองนะคะ ต่อแถวจาก อาจารย์ แล้วชีวิตของลูกหลานทุกท่าน จะมีความสุข นะครับขอให้มีความเจริญ ด้วยนะครับท้ายที่สุดนะครับขออ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ มาได้ ครูบาอาจารย์ พร้อมทั้งพี่น้อง ชาววัดลาดพร้าวเรานะ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว100 ปีขึ้นทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพวกเราตบมือดังๆให้กับกำนันหน่อยค่ะเดี๋ยวขอเสียงตบมือเสียงกรี๊ดดังๆเลยลูกขอบคุณหน่อยเร็ว เงียบเลยสีฟ้าขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ท่านก็ไม่เคยขาดเลยกับกิจกรรมโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าถึงแม้ท่านจะมีภารกิจมากมายแต่ท่านไม่เคยลืมโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าเพราะท่านมีฐานะ ฐานะด้วยกันฐานะแรกคือกรรมการโรงเรียน ฐานะที่สองคือประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าและฐานะสุดท้ายคือศิษย์เก่าโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าซึ่งเป็นศิษย์พี่ของคุณครูสุพรค่ะ
เอามาค่ะส่งตัวแทนมา ผู้หญิงเตรียม
เอ
เอาหนึ่ง สอง สีเหลืองสีฟ้ามาเร็ว เอาไปสีเหลืองเข้าเร็ว สีเหลืองสีเหลืองเร็วเร็วเร็วแข่งกับสีฟ้า เอาพร้อมยังเอาหนึ่งสองสามเอาไป สีฟ้าชนะแล้ว
อ้าวเฮ้ยเป็นไรไม่ดังว่ะ
มองกล้องมึงนี่ มอง
มองกล้องก็ไม่เป็นธรรมชาติดิ
โหธรรมชาติลงโทษ
เหมือนจับตังไงไม่ไหว
เจ้าภาพ เจ้าภาพเปิดงานดิ
ลวก ทำให้มันสมัครสแมง
มานี่มานี่หนูอะ
จะได้กินไหมเนี่ย
ได้ลวกนิ่มๆกินนิ่มๆเออเอาผู้โสเอ้ยชามที่ชาม ไม่ใช่เอาให้ครูสวิตของมันอะไรวะ
เขาใส่อะไรอ่ะ
ใส่ตะแกรงลวกดิ
กินกระเทียมอย่างเดียวก็ได้มั้ง โอ้โห เพื่อ
มันจะอร่อยตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ไม่ต้องวิ่งลูก
แต่หมูแดงงอน
ถ้ายิงเดี๋ยวครูเรียก จะอุ้มตุ๊กตาน้องทำไมนะเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวของเขาหมด
เฮ้ย นี่คนอื่นเขาถ้าเขาทำนี่ป่านนี้ได้5-6ถ้วยแล้วนะ
วันนี้
นี่ถ้วยเดียวนี้ยังโง่เป็นชั่วโมง ช่วงนี้ครับตากล้อง แอบกินนะครับ
เดี๋ยวดิ
ใครลงมาแล้วมาหาคุณครูที่บริเวณสนามเปตอง สี แดงอยู่ซ้ายมือคุณครู สีฟ้าคุณครู นักเรียนทุกคนสามารถมีอาหารมารับประทาน ในสนาม
ปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยส่องอยู่เนี่ย ฮะ ปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยส่องอยู่นั่นน่ะ
สอง
ส่องอะไรนักหนาเห็นไหมไอ้ที่ส่องนะเห็นไหมน่ะ
เห็น
เห็นแน่นะ
เห็น
เห็นแน่นะ
เห็นจ้ะ
ถ้าไม่เห็นตายนะ ก็ส่องไปงั้นแหละ
อ๋อ
เปิดเพลงให้นักเรียนเต้นร้องรำทำเพลงได้เพื่อความสุข
พูดได้ใครอะครับ มันเด้งก็ดูว่าอะไรครู
กลุ่มไม่พอก็สองได้ถ้ายังไม่หมดนะคะ อินโดหรือมาเลเซีย
นี่
ป.6 ป่ะ